และนี่คือสามเรื่องที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อรถสามล้อไฟฟ้าครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถสามล้อไฟฟ้าสักหนึ่งคัน แล้วคุณคิดว่าเราจะต้องรู้เรื่องใดบ้างคลิปนี้มีคำตอบครับ หนึ่ง เรื่องที่คุณควรจะรู้ก่อนจะซื้อรถสามล้อไฟฟ้าก็คือเรื่องของมอเตอร์และแบตเตอรี่ มอเตอร์เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของรถสามล้อไฟฟ้า มอเตอร์มีผลต่อความเร็วสูงสุดของรถไฟฟ้าในการขับขี่ รวมไปถึงการขึ้นทางลาดชันของรถไฟฟ้าอีกด้วย ซึ่งมอเตอร์ของรถสามล้อไฟฟ้าในรุ่นใหม่ๆ จะเลือกใช้เป็นมอเตอร์ชนิด brushless motor ซึ่ง brushless motor จะเป็นมอเตอร์ที่ใช้งานได้ค่อนข้างดี และอายุการใช้งานยาวทำให้รถสามล้อไฟฟ้าของเรามีอายุการใช้งานของมอเตอร์ที่ยาวนานมากขึ้น สอง คือเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ซึ่งแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนข้อดีของแบตเตอรี่ประเภทนี้ก็คือ หนึ่ง ใช้งานในระยะเวลาค่อนข้างนาน สอง จ่ายไฟได้ดีทำให้รถไฟฟ้าของเราวิ่งได้อย่างเสถียร แต่ราคาค่อนข้างสูง และประเภทที่สอง คือแบตเตอรี่ประเภท lead acid หรือเรียกง่ายๆว่าแบตเตอรี่ตะกั่วในน้ำกรด ซึ่งแบตเตอรี่ประเภทนี้จะนิยมใช้ในรถไฟฟ้าและก็รถสามล้อไฟฟ้า ซึ่งหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด การที่เราจะเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าสักหนึ่งคัน ในการดูเรื่องของแบตเตอรี่ก็มีส่วนสำคัญ หนึ่งก็คือต้องดูสถานที่ผลิตบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่ว่าได้คุณภาพ แล้วก็รับประกันเรื่องแบตเตอรี่นานแค่ไหน ฉะนั้นเราก็ต้องดูส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ และสามเรื่องที่สำคัญที่สุดคือการรับประกันสินค้า แน่นอนว่าการรับประกันสินค้าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งก่อนที่ท่านจะมองหารถสามล้อไฟฟ้าสักหนึ่งคัน และศูนย์จำหน่ายรถไฟฟ้า ถ้ารับประกันยิ่งนานยิ่งทำให้เราสบายใจ เพราะจะช่วยในเรื่องการเกิดความเสียหายของตัวรถ การดูแลตัวรถ รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนอะไหล่ของตัวรถเมื่อหมดอายุการใช้งาน และนี่คือทั้งหมดในสามเรื่องที่คุณควรจะรู้ก่อนจะตัดสินใจซื้อรถสามล้อไฟฟ้า หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังมองหารถสามล้อไฟฟ้า และคลิปวิดีโอต่อไปนั้นทาง EV BIKE THAILAND จะนำความรู้ในเรื่องใดมาให้ท่านได้รับชมและรับฟังอีก โปรดติดตามชมในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ